เหตุการณ์ความรุนแรงภายในโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง ในจังหวัดอุทัยธานีเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังคงเป็นประเด็นที่สังคมไทยให้ความสนใจและพูดถึงอย่างต่อเนื่อง แม้เวลาจะผ่านไปเพียงไม่กี่วัน แต่เรื่องราวก็ถูกขยายในโลกออนไลน์ และสื่อมวลชนกระแสหลักอย่างกว้างขวาง เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในห้องเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ขณะที่ครูผู้สอนวิชาคณิตศาสตร์กำลังประกาศคะแนนสอบกลางภาค ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่โดยปกติควรจะเป็นเพียงการแจ้งผลการเรียนอย่างสงบ แต่กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความรุนแรงที่ไม่มีใครคาดคิด ในวันเกิดเหตุบรรยากาศในห้องเรียนเริ่มต้นด้วยความตึงเครียดเล็กน้อย เนื่องจากนักเรียนบางส่วนมีความคาดหวังต่อคะแนนสอบค่อนข้างสูง โดยเฉพาะนักเรียนชายวัย สิบเจ็ด ปีคนหนึ่ง ที่มีผลการเรียนอยู่ในระดับดีมาตลอด แต่เมื่อได้รับคะแนน สิบแปด จากเต็ม ยี่สิบ เขากลับรู้สึกว่าตนควรได้คะแนนเต็ม เนื่องจากเขาเชื่อว่าคำตอบของตนในข้อสอบนั้นถูกต้องทั้งหมด เมื่อครูอธิบายว่ามีการให้คะแนนบางส่วน หรือ Partial Credit ตามหลักเกณฑ์การตรวจข้อสอบที่กำหนดไว้ และชี้แจงว่ามีข้อหนึ่งที่ไม่ได้ให้คะแนนเต็ม เพราะคำอธิบายวิธีทำไม่ครบถ้วน แต่นักเรียนกลับมองว่านั่นคือความไม่ยุติธรรม สถานการณ์ที่เริ่มจากการพูดคุย กลับกลายเป็นการโต้เถียงด้วยน้ำเสียงที่ดังขึ้นเรื่อยๆ ครูพยายามควบคุมสถานการณ์โดยขอให้นักเรียนใจเย็น และเสนอว่าจะอธิบายอย่างละเอียดหลังเลิกเรียน เพื่อไม่ให้รบกวนการเรียนการสอนของเพื่อนๆ แต่คำพูดนั้นไม่ได้ช่วยลดความตึงเครียด กลับทำให้นักเรียนชายลุกขึ้นจากที่นั่ง เดินตรงไปหาครูด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความโกรธ ก่อนจะใช้มือผลักหน้าอกครูอย่างแรงจนครูถอยหลังไปชนโต๊ะเรียน จากนั้นตามด้วยการชกเข้าที่ใบหน้าและลำตัวหลายครั้ง ครูพยายามยกแขนขึ้นป้องกัน แต่แรงของนักเรียนที่อยู่ในวัยกำลังเติบโตและมีกำลังมากทำให้ครูเสียหลัก เพื่อนนักเรียนในห้องต่างตกใจ บางคนรีบตะโกนขอให้หยุด บางคนวิ่งออกไปเรียกครูคนอื่นมาช่วย ขณะที่อีกหลายคนหยิบโทรศัพท์มือถือ ขึ้นมาถ่ายคลิปเหตุการณ์ไว้โดยสัญชาตญาณ การต่อสู้สั้นๆนี้กินเวลาเพียงไม่กี่สิบวินาที แต่เพียงพอที่จะทำให้ครูได้รับบาดเจ็บหลายแห่งบนร่างกาย หลังเหตุการณ์สงบ ครูผู้บาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทันที แพทย์ตรวจพบว่ามีซี่โครงด้านซ้ายอักเสบ ดวงตาข้างหนึ่งฟกช้ำและศีรษะด้านซ้ายบวมอย่างเห็นได้ชัด แพทย์ยังระบุว่ามีอาการกระทบกระเทือนสมองระดับเบา ซึ่งต้องใช้เวลาพักฟื้นและเฝ้าดูอาการอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์ นอกจากนี้ยังมีรอยช้ำตามแขนและไหล่จากการปัดป้อง ด้านจิตใจ ครูยอมรับว่ารู้สึกช็อกและเสียขวัญอย่างรุนแรง เพราะตลอดชีวิตการสอนที่ยาวนานกว่า สิบห้า ปี เธอไม่เคยเจอเหตุการณ์ที่นักเรียนใช้ความรุนแรงถึงขั้นทำร้ายร่างกายเช่นนี้มาก่อน เหตุการณ์นี้ไม่เพียงกระทบต่อความรู้สึกปลอดภัยของครู แต่ยังทำให้เพื่อนครูคนอื่นในโรงเรียนเริ่มกังวลว่า อาจเกิดเหตุลักษณะเดียวกันขึ้นได้อีกในอนาคต เมื่อผู้บริหารโรงเรียนรับทราบเหตุการณ์ จึงรีบเรียกผู้ปกครองของนักเรียนชายมาพบเป็นการด่วน การพูดคุยเต็มไปด้วยบรรยากาศตึงเครียด ผู้ปกครองได้กล่าวคำขอโทษต่อครูผู้เสียหายและผู้บริหาร พร้อมยอมรับว่าลูกชายมีอารมณ์ร้อนและขาดการควบคุมตนเองในช่วงเวลานั้น หลังการหารือ ผู้ปกครองและนักเรียนได้ตัดสินใจลาออกจากโรงเรียนทันที โดยให้เหตุผลว่าไม่ต้องการให้เรื่องราวบานปลายไปมากกว่านี้ และไม่ต้องการให้ลูกต้องเผชิญกับกระแสสังคมและแรงกดดันจากเพื่อนร่วมชั้น ในด้านกระบวนการทางกฎหมาย ครูผู้เสียหายได้เข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรหนองช้างหลังออกจากโรงพยาบาล เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ลงบันทึกประจำวัน และนัดหมายให้นักเรียนพร้อมผู้ปกครองเข้ามาสอบปากคำในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนักจิตวิทยาและสหวิชาชีพเข้าร่วมตามกฎหมายที่คุ้มครองสิทธิของเยาวชน พันตำรวจเอกอนุชาแสงทองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหนองช้าง ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่า คดีนี้จะถูกดำเนินการอย่างรอบคอบ เพื่อไม่ให้เกิดการละเมิดสิทธิทั้งฝ่ายผู้กระทำและผู้เสียหาย เมื่อข่าวนี้ถูกเผยแพร่บนสื่อสังคมออนไลน์ กระแสความคิดเห็นจึงแตกออกเป็นหลายกลุ่ม กลุ่มหนึ่งแสดงความโกรธและเรียกร้องให้มีการลงโทษอย่างเด็ดขาด เพื่อป้องกันไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง ขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งมองว่าต้องมองปัญหาให้ลึกลงไปถึงรากเหง้า เช่นความกดดันในระบบการศึกษา ความคาดหวังของครอบครัว และการขาดทักษะในการจัดการอารมณ์ นักจิตวิทยาเด็กและวัยรุ่นดอกเตอร์กาญจนาวัฒนศิริอธิบายว่า พฤติกรรมรุนแรงเช่นนี้อาจเป็นผลจากการขาดทักษะการแก้ปัญหาอย่างสันติ และการไม่สามารถรับมือกับความผิดหวังได้อย่างเหมาะสม เธอเสนอให้โรงเรียนเพิ่มกิจกรรมเสริมด้านทักษะชีวิต เพื่อสอนให้เด็กจัดการกับอารมณ์ ความเครียดและความล้มเหลวอย่างสร้างสรรค์ เหตุการณ์ในครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงเหตุทะเลาะวิวาททั่วไป แต่เป็นเครื่องเตือนใจทั้งระบบการศึกษา ครอบครัวและสังคมไทยว่า การสร้างคนให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพียงความรู้วิชาการ แต่ต้องพัฒนาไปพร้อมกับคุณธรรมจริยธรรม และความสามารถในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างสันติ